ยังไม่ให้จองแต่ลงไว้ให้ดูท่านสนใจเป็นจำนวนมากเราต้องขออภัยในณที่นี้เราตอบล่าช้าไปหน่อยนะครับที่สนใจจองคิวเหมือนเดิมฮะหลังปีใหม่เจอกันแน่นอนเรื่องวันเวลาเดี๋ยวเราแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะครับเรามาดูคลิปคลายเครียดกันก่อนผมรู้ฮะพี่ๆเครียดเรื่องจองคิวกันอยู่ผมก็เครียดไม่น้อยกว่าพี่เหมือนกันไหนจะเรื่องหาที่หาทางเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะคุยได้หรือเปล่าเรื่องที่ผมจะคุยได้พี่ๆช่วยกดติดตามผมไว้ก่อนนะครับพี่ดูกันไว้ก่อนอันนี้ก็มาจัดเคลือบกราฟีนกับเราก็เพิ่มแพ็กเกจล้าง
ที่
detail ใช่ฮะได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าอยู่แถวไหนเดี๋ยวท่านเจ้าของรถลองเม้นหน่อยเขากำชับมาเลยนะฮะให้ถ่ายคลิปด้วยเหมือนเดิมครับพี่ขอมาผมจัดให้อันดับแรกเราก็จะล้างช่วงล่างเอายางมะตอยลูบดินน้ำมันขัดหยาบขัดละเอียดขัดชักเงาเพิ่มแพ็กเกจขับเคลือบกระจกไปด้วยคันนี้ก็จบไปสวยๆไม่ถึงเจ็ดแบงค์เทาเราลองมาดูตอนจบนะฮะจะสมเหตุสมผลหรือเปล่าเราต้องขอขอบคุณคลิปแมลงสาบท่านๆมากเลยให้ความสนใจเป็นจำนวนมากทีมงานของผมก็ขอขอบคุณมากนี้ไม่ได้กินมาม่าแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ผมก็ต้องทำตามสัญญาหมูกระทะปูปลาใครอยากดูคลิปผมตัดต่อน้องทีมงานไปกินหมูกระทะปูปลากันบ้างใครสนใจลองพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์หน่อยฮะเดี๋ยวผมจะลองตัดดูไม่รู้จะมีคนดูเยอะแบบนี้หรือเปล่านะอันนี้ก็มีปัญหาอยู่นิดหน่อยจะมีรอยบนกระจกเป็นจำนวนมากแล้วก็มีรอยสติ๊กเกอร์ที่ฝังไปที่กระจกแล้วนะครับก็รับแก้ไขให้แต่ไม่ถึง
เอา ที่ให้
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วก็จะเงาปะล่ำปะเหลือเงาสงอกสแงกเงาประมาณนี้เลยนะครับครับผมฝากติดตามด้วยครับ